มันติดตั้งรถหัวลาก ครับ Mitsubishi Fuso เครื่อง สามร้อยแปดสิบ แรงม้าที่กรกิจทรานสปอร์ตนะครับ เบอร์ สี่สิบสาม ครับ เราไปดูขบวนการ นะครับ ครับ ตัวนี้จะมี สวิตช์เปิดปิด solenoid นะครับ ที่ตำแหน่งพร้อมกับสวิตช์กุญแจรถนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจรถก็ในระบบก็จะเปิดปิดเอง นะครับ ครับ ตัวนี้มีตำแหน่ง on off อยู่นะครับ ทีนี้เราไปดูอุปกรณ์ภาพรวมนะครับ นะครับ ในตัวอุปกรณ์นะครับ เราจะติดตัว ถังนะครับ ตัว generate เนี่ยนะครับ ไว้ที่ ด้านหลังของหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะมีระบบ โซลินอยด์ นะครับ เป็นตัวเปิดปิด ครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีกรองอากาศนะครับ ตัวนี้เติมน้ำยาเข้าไปที่ครึ่งถังนะครับ ครึ่งถังครับ แล้วก็มีสาย นะครับ ท่อลมนะครับ ท่อลม นะครับ มาที่ตัว burner ของเรา นะครับ ตัว burner จะ อยู่ข้างล่างใต้ท้องรถนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะตัดท่อไอเสียออก นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูข้างล่าง ตัว burner จะมีท่อเข้าท่อออกนะครับ แยกออกเป็นสองท่อนะครับ เพื่อที่จะ อีกปลายด้านหนึ่งนะครับ นะครับ ปลายด้านนี้จะมาจาก Intox นะครับ ส่วนปลายด้านนี้นะครับ ก็จะไปที่ ท่อ ไอ ดี ของตัวรถยนต์นะครับ เพื่อนำก๊าซที่ได้หรือว่าไอจากสารระเหยที่ได้เนี่ยนะครับ เข้ามาที่ท่อ ไอ ดี ของตัวรถยนต์นะครับ ครับ เมื่อก๊าซที่ได้นะครับ เราก็เอาเข้าไปที่ท่อ ไอ ดี ของรถยนต์นะครับ นี่คือเป็นการติดตั้ง รถบรรทุกหัวลาก นะครับ ขนาด สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ของ Mitsubishi Fuso ที่กรกิจทรานสปอร์ตนะครับ